สวัสดีครับพบกับผมชัยเช่นเดิมครับวันนี้ผมมีสิ่งดีๆมาอีกแล้วครับกับรถเข้าใหม่ยังไม่ลงสื่อเลยครับสำหรับนี่เลยครับเจ้า MU-X นะครับ 1.9 DVD นะครับปี 2017 ราคาจับต้องได้ราคาพิเศษเดียวครับมาดูสภาพรถโดยรวมดีกว่าครับว่าเป็นยังไงบ้างครับ รถที่เพิ่งเข้ามานะครับ ก็จะมีริ้วรอยบ้างนะครับ นี่นะครับ ผมให้แบบ เดิมๆเลยนะครับ แบบเดิมๆเลยดูสภาพรถนะครับ ไฟโปรเจคเตอร์นะครับ นี่นะฮะ ล้อยังเดิมๆนะครับ ทุกอย่างยังเดิมๆมีริ้วรอยไม่ต้องกลัวนะครับ เดี๋ยวเราจัดการให้นะครับ นี่เรามาให้ดูรถเข้าใหม่ก่อนว่าเป็นยังไงสภาพ สวยไหมนะครับ ราคากับราคานะครับ ตอนนี้เห็นสภาพเดิมๆของตัวรถไปก่อนเลยนะครับ ที่ยังไม่ ได้สปาหรือ เก็บงานใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะรถเพิ่งเข้ามาใหม่แล้วไม่ออกสื่อนะครับ ผมอยากนำเสนอนะครับ สภาพโดยรวมถือว่าสะอาดนะครับ เจ้าของใช้ดีมากเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ว่าออกไปแล้วจะเป็นสภาพนี้นะครับ ผมบอกก็ต้องเดี๋ยวผมสปาให้ขัดให้สวยกิ๊บๆเลยนะครับ มาดูภายในกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างครับ นี่นะครับ ภายในถือว่าตอบโจทย์ดีนะครับ เครื่องเสียงนะครับ ลำโพง Kenwood เลยนะครับ จอ touch screen นะครับน่าสบายๆกับ 1.9 DVD ครับ คันนี้ผมบอกให้สีนี่คือสีผู้ดีมากนะครับ มีจอกลางด้วยนะครับ ผมลืมบอกนะครับ มีจอกลางด้วยสำหรับคันนี้นะครับ ดูน็อตนะครับ ยังแต้มสีกันอยู่เลยนะครับ นี่ โอ้โห สวยๆเลยครับ นี่นะฮะ สภาพรถถือว่าพร้อมใช้งานทีเดียวนะครับ แค่เก็บภายนอกนิดๆหน่อยๆก็ถือว่าผ่านฉลุยเลยนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ และนี่ก็คือนะครับ MU-X นะครับปี 2017 นะครับ 1.9 DVD นะครับ ซึ่งเป็นคันที่ผมอยากให้คุณลูกค้าพิจารณาในการเลือกรถสวยๆคันนี้ครับ พบกับผมชัยได้ครับ 0612515694 อยากได้รถสวย ติดต่อชัย กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ